เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา ณ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ดร.ยุทธศาสตร์ กงเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน พร้อมด้วยนางอักษรศรีชาติศรี หัวหน้าโครงการ English Program และคณะครูอาจารย์ได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาและเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่สอบได้คะแนนสูงสุดระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 คือ เด็กหญิงณัฐยาคำวิไลศักดิ์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 คือเด็กหญิงพันวินแก่นศักดิ์สิริ ทั้งสองคนสอบได้คะแนนสูงสุดของระดับในราย 3 วิชาคือ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ได้รับเกียรติบัตรและทุนการศึกษาเรียนฟรีตลอดหลักสูตรไม่ต้องเสียค่าเทอม ภายใต้ความปลาบปลื้มใจของผู้ปกครองและคณะครูอาจารย์ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานและกำลังใจในการเข้ารับมอบเกียรติบัตรและทุนการศึกษาเรียนฟรีตลอดหลักสูตรในวันนี้
เป็นพิธีมอบทุน ให้กับ ลูกๆนักเรียนนะครับ ที่สามารถสอบ คัดเลือกเข้ามานะครับในโครงการ English Program นะครับ ซึ่ง ทุนที่มอบในวันนี้ก็คือนักเรียนที่สอบได้ อันดับหนึ่งนะครับทั้งม.ต้นและม.ปลายนะครับซึ่ง ทางโครงการ English Program นั้นก็ได้ กำหนด กิจกรรมการมอบทุนทุกปีนะครับสำหรับลูกๆนักเรียนที่ สอบคัดเลือกเข้ามาได้ที่1นะครับ ทุนในการมอบ นะครับในครั้งนี้เนี่ยก็คือทุนเรียนฟรีตลอดหลักสูตรนะครับ ก็หมายความว่าหลักสูตรม.ต้นนั้นก็คือเข้าม.1 ก็จบหลักสูตรม.3 เพราะนั้นลูกๆที่ได้ ทุนในวันนี้ก็คือเรียนฟรีไม่ต้อง จ่ายค่าบำรุงการศึกษานะครับและม.ปลายเช่นกันนะครับก็ เป็นเด็กนักเรียนเก่าของโครงการ English Program ซึ่ง สามารถสอบเข้าได้ที่1นะครับแล้วก็ได้รับทุนเช่นกันนะครับก็เรียนฟรีตลอดหลักสูตรจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบนะครับในม.1 เนี่ย191 คนนะครับแล้วก็ เรารับ90 คนครับ90 คนม.ปลายเช่นกันครับก็รับ90 คนซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียนเก่านะครับนักเรียนเก่าเรา ที่สามารถ เลื่อน ขึ้นมานะครับใน ขึ้นมาเป็น ขึ้นในระดับม.ปลายครับก็90 คนเช่นกันครับ
โครงการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษหรือโครงการ English Program นะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 17 แล้วที่จัดตั้งมานะคะ ผลสัมฤทธิ์ก็ออกมาดีมากค่ะ เพราะว่านักเรียนเราทั้งหมดสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ 100% นะคะ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ ได้ตั้งแต่รอบที่ 1 ที่เขาเรียกว่ารอบ portfolio นะคะ แล้วก็มีสองมหาวิทยาลัยที่ นักเรียนเราสามารถเข้าได้ตั้งแต่รอบก่อน portfolio ก็คือรอบ Fast Track นะคะ ก็คือ KKUIC แล้วก็มหิดลอินเตอร์ค่ะ เข้ามหาวิทยาลัยได้ 100% นะคะ แล้วก็ความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษของเขานะคะ ความสามารถในเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ถือว่าเก่งมากๆ เพราะว่า IELTS สูงสุดคือ 8.5 นะคะ IELTS เต็มของโลกก็คือ 9 นะคะ แต่สูงสุดคือ 8.5 แล้วก็ 8 แล้วก็ 7 นะคะ ถ้าเขาได้ต่ำกว่า 7 เขาจะไม่เอาเกียรติบัตรมาให้ดิฉันโชว์เลยนะคะ เพราะว่าเขาอาย จริงๆมันเยอะมากนะคะ มันสูงมาก เพราะว่า ถ้าเรียนต่อปริญญาโทหรือปริญญาเอกที่ต่างประเทศจะใช้ที่ 6.5 นะคะ ส่วนปริญญาตรีที่ต่างประเทศใช้แค่ 5.5 หรือ 5 นะคะ แต่เด็กๆที่นี่ก็ IELTS 5 นี่เกือบทั้งหมดเลยนะคะ คือทุกวิชาสอนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ยกเว้นวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้เขาใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ เวลาคุยกับเพื่อน คุยกับครู บางบ้านจะใช้ภาษาอังกฤษคุยกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนออนไลน์นะคะ เรียกว่า preparatory course นะคะ 12 วันเรียน 5 ชั่วโมงนะคะ 3 รายวิชาก็คือวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และก็ภาษาอังกฤษนะคะ ขณะนี้กำลังเรียนออนไลน์เป็นวันที่ 8 วันที่ 8 ค่ะเหลืออีก 4 วันก็จะครบ 12 วันนะคะ ตอนนี้ค่ะกำลังเรียนอยู่ม.1 มี 5 กลุ่ม กลุ่มละ 18 คน ส่วนม.4 สายวิทย์มีกลุ่มละ 20 คน 3 กลุ่ม แล้วก็ 15 คนเป็นสายศิลป์ 2 กลุ่มค่ะ รวมทั้งหมด 10 กลุ่มค่ะกำลังเรียนอยู่ขณะนี้ค่ะ
ธงชัย กุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน